วันนี้วันที่2ตุลาคม2559ัน้าะครับจะพาไปดูห้อง VIP ของบ้านพักภูชีฟ้ารีสอร์ทสนะห้องนี้ลักษณะจะเป็นห้องเราสามารถมาพักแล้วก็ประกอบอาหารเองได้ตรงนี้จะมีเป็นตู้นะครับตู้เก็บถ้วยชาม เสร็จจากตรงนี้จะพาไปดูห้องน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำหลังจากดูห้องน้ำเสร็จเราจะไปดูห้อง ห้องพักผ่อนนะครับตรงนี้จะมีโซฟาแล้วก็มีทีวีตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับหลังจาก ออกจากตรงนี้ไปจะเป็นระเบียงข้างหลังสดๆเช้านี้นะครับทเริมอกช่วงนี้ไปลฝนต้นหนาวจะมีทเริมอกเกือบทุกวันตรงนี้เป็นลานลานกิจกรรมของบ้านพักภูสีฟ้า ่พัดผูกทีฟ้าจะมีจุดเด่นอยู่หลังบ้านตรงนี้นะครับสามารถดูพระที่ตกได้สามารถชมทะเลหมอกช่วงเช้าได้ตรงนี้จะตั้งอยู่บริเวณริมหน้าผาตรงนี้นะครับจะเป็น ลานโล่งของนันพักภูชีฟ้ารีสอร์ท V.I.P. นะครับจำหัวมาดูหลังมีทั้งที่เป็นโล่งแล้วก็ลานตัวนี้อยาก่กว้างมาก แล้วพบกันใหม่นะครับใครเพื่อนที่ยังไม่ได้จองหรือยังไม่ได้สำรองห้องรีบเลยนะครับช่วงนี้แข่งเริ่มไปฝนต้นหนาวเริ่มมีแข่งจองมาเรื่อยๆรื่อละสวัสดีครับ